ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ตำบลมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ชุมชนวัดปากคลองตำบลมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์ทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เปิดสอนในระดับชั้นก่อนประถมศึกษาถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนหนึ่งร้อยหกคนครูสิบคน โอกาสนี้ทรงติดตามการปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนหลังประสบอุทกภัยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นระยะเวลา สอง เดือนระดับน้ำท่วมสูง สองเมตรสามสิบเซนติเมตรทำให้สภาพพื้นที่รั้วโรงเรียนอาคารโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การเรียนต่างๆชำรุดเสียหายเนื่องจากพื้นที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาและท่าจีนทำให้กระแสน้ำมาเร็วและท่วมสูงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานความช่วยเหลือสิ่งของและอุปกรณ์การเรียนการสอนอาทิคอมพิวเตอร์ชั้นวางหนังสือตู้เก็บอุปกรณ์วิทยาศาสตร์โต๊ะเก้าอี้กระดานและเครื่องดนตรีแก่โรงเรียนเพื่อให้สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้โดยยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงและซ่อมแซมอาคารเรียน ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและองค์กรต่างๆในการซ่อมแซมพื้นอาคารประตูหน้าต่างโรงอาหารห้องน้ำและภูมิทัศน์โดยรอบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนชุมชนวัดดักขนนตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองชัยนาทในการนี้ทรงฟังคำกราบบังคมทูลรายงานสถานการณ์และความเสียหายของโรงเรียนแห่งนี้ที่สอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทมีนักเรียนทั้งหมดสามร้อยสามคนครูสิบเจ็ดคนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างหนักระดับน้ำท่วมสูงถึง สองจุดห้า เมตรต้องปิดการเรียนการสอนนานกว่า สอง เดือนคือตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีความเสียหายครุภัณฑ์โต๊ะนักเรียนตู้หนังสือประมาณ สี่แสน บาทได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการและเอกชนรวมทั้งได้รับพระราชทานความช่วยเหลือซึ่งสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้นำเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานและหนังสือพระราชทานซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนและเสื้อผ้าไปมอบให้นักเรียนเพื่อใช้ในการเรียนการสอนและเป็นอาหารบริโภคในโรงเรียน หลังน้ำลดกลับสู่ภาวะปกติแล้วครูและนักเรียนได้ร่วมกันฟื้นฟูอาคารเรียนและสภาพแวดล้อมจนกลับมาทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจากโรงเรียนกลุ่มจังหวัดภาคกลางที่ประสบอุทกภัยซึ่งแต่ละโรงเรียนได้น้อมนำพระราชดำรัสที่ทรงห่วงใยนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยมาพัฒนาหลักสูตรและแผนการเรียนการสอนอาทิ โรงเรียนอนุบาลศรีสำโรงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยจะทำหลักสูตรอุทกภัยศึกษาแบ่งเป็นสามส่วนประกอบด้วยการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมเริ่มใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้นักเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนระหว่างก่อนเกิดเหตุการณ์อุทกภัยขณะเผชิญกับเหตุการณ์อุทกภัยและหลังเกิดเหตุการณ์อุทกภัย การจัดการเรียนการสอนว่ายน้ำให้แก่นักเรียนเป็นหลักสูตร แปด วัน สิบสอง ชั่วโมงสอนให้ลอยตัวได้ว่ายน้ำเป็นและบูรณาการกับกลุ่มสาระวิชาทั้ง แปด กลุ่มเพื่อให้เกิดทักษะความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอุทกภัยรวมทั้งจัดทำถุงยังชีพทางการศึกษาเตรียมพร้อมแจกจ่ายให้แก่นักเรียนที่ประสบอุทกภัยภายในประกอบด้วยชุดแบบเรียนสำเร็จรูปที่ให้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองได้ที่บ้าน และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทจัดทำโครงการฟื้นฟูอาชีพและรายได้หลังน้ำลดซึ่งในระหว่างชาวบ้านประสบอุทกภัยเป็นเวลานานโรงเรียนนี้เป็นศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัยจึงได้จัดอบรมฝึกอาชีพระยะสั้นเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้ระหว่างน้ำท่วมและเป็นกิจกรรมช่วยเหลือและช่วยลดความตึงเครียดให้กับชาวบ้านได้อีกด้วย จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้พันธุ์ข้าวชุมชนบ้านดักขนนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนชุมชนบ้านดักขนนและได้รับการพัฒนาต่อยอดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนในระยะแรกดำเนินงานในลักษณะสถานีทดลองพันธุ์ข้าวเพื่อค้นหาพันธุ์ข้าวที่มีความเหมาะสมกับท้องถิ่นต่อมาดำเนินงานโดยคณะกรรมการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้เพื่อรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยเฉพาะเรื่องพันธุ์ข้าวและองค์ความรู้อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวิถีชุมชนเพื่อแลกเปลี่ยนถ่ายทอดให้แก่นักเรียนและขยายเครือข่ายไปยังชุมชนเพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ นอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมในการฟื้นฟูหลังประสบปัญหาอุทกภัยและการเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติเช่นการฝึกอาสาสมัครกู้ภัยเพื่อให้ชาวบ้านสามารถขับเรือยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้และการสร้างธนาคารข้าวเพื่อให้มีข้าวสำหรับบริโภคขณะเกิดเหตุการณ์อุทกภัยเป็นต้น